สวัสดีครับ Apple ยังคงมีเซอร์ไพรส์ให้เราแปลกใจได้ไม่หยุดครับ เพราะหลังจากที่ปล่อย iOS สิบสี่จุดหก เวอร์ชัน อาร์ ซี หรือเวอร์ชัน Release Candidate ที่คาดกันว่าจะเป็นเบต้าสุดท้าย และคาดกันว่าสัปดาห์หน้าจะมี iOS สิบสี่จุดหก ตัวเต็มออกมาครับ แต่หลังจากที่ปล่อย iOS สิบสี่จุดหก อาร์ ซี ไปเพียง สอง วัน Apple ก็มีเซอร์ไพรส์เพราะปล่อย iOS สิบสี่จุดเจ็ด Beta หนึ่ง ตามออกมาเฉยเลยครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบสี่จุดเจ็ด Beta หนึ่ง ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ และหลังจากที่ปล่อย iOS สิบสี่จุดหก อาร์ ซี หนึ่ง ไปเพียง ห้า วัน Apple ก็ปล่อย iOS สิบสี่จุดหก RC สอง ตามออกมาให้แปลกใจกันอีกครับ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะเคยเกิดเหตุการณ์ทำนองนี้มาก่อนหน้าเหมือนกันครับ ตอนปลายปีที่ผ่านมา iOS สิบสี่จุดสาม อาร์ ซี ก็มีทั้ง สอง เวอร์ชันเหมือนกันครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตั้ง iOS สิบสี่จุดเจ็ด Beta หนึ่ง ไปแล้ว ถ้าต้องการติดตั้ง iOS สิบสี่จุดหก RC สอง ต้องดาวน์เกรดผ่านคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่าติดตั้งเวอร์ชัน อาร์ ซี ไปแล้ว ถ้า iOS สิบสี่จุดหก ตัวเต็มมาจะสามารถอัปเดตได้หรือเปล่า ต้องดูว่าเวอร์ชันเต็มเป็น build ที่ใหม่กว่าหรือเปล่านะครับ ถ้าใหม่กว่าก็อัปเดตต่อได้เลยครับ แต่ถ้าเป็น build เดียวกับ RC สอง ที่ออกมาในตอนนี้ ก็จะไม่มีการอัปเดตเพราะเป็นตัวเดียวกันนั่นเองครับ ไม่เพียงเท่านั้น วันนี้ Apple ยังปล่อยอัปเดต iPadOS สิบสี่จุดหก RC สอง ตามมาอีกด้วยครับ แต่ไม่มีสำหรับ watchOS tvOS และ macOS นะครับ ในการอัปเดตครั้งนี้สำหรับเพื่อนๆที่ติดตั้งเวอร์ชัน อาร์ ซี แรก ขนาดไฟล์ในการอัปเดตเป็น RC สอง จะไม่ใหญ่มากนะครับ โดยสำหรับ iPhone แต่ละรุ่นขนาดไฟล์ในการอัปเดตเป็น RC สอง จะอยู่ที่ประมาณ ร้อย กว่าเมกะไบต์เท่านั้นครับ ของเพื่อนๆใช้เครื่องรุ่นไหนขนาดไฟล์อัปเดตเท่าไหร่กันบ้างครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจติดตั้ง iOS เวอร์ชัน Beta สำหรับการทดสอบ สามารถดูวิธีลงทะเบียนติดตั้งได้ฟรี ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ เราไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับ iOS สิบสี่จุดหก อาร์ ซี เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่ขนาดไฟล์ไม่ใหญ่มากนี้ จะมีอะไรใหม่ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้าง ไปชมกันเลยครับ ภายหลังการอัปเดต หมายเลขบิลใหม่จะเป็น หนึ่ง แปด เอฟ เจ็ด สอง นะครับ การอัปเดตครั้งนี้ไม่มีคุณสมบัติอะไรใหม่เพิ่มเข้ามา แต่น่าจะมีการแก้ไขบั๊กหรือปัญหาสำคัญที่พบในเวอร์ชัน อาร์ ซี ก่อนหน้าครับ Apple ถึงต้องรีบออกเวอร์ชัน RC สอง ตามออกมาแบบนี้ แต่ Apple เองก็ไม่ได้เปิดเผยว่าแก้ไขอะไรบ้างนะครับ เวอร์ชัน RC สอง มาแบบกระทันหันแบบนี้ เราต้องไปลุ้นกันแล้วครับ ว่าสัปดาห์หน้าจะมีตัวเต็มปล่อยออกมาให้อัปเดตกันหรือเปล่า หรือจะมี RC สาม ตามออกมาอีก เพื่อนๆ สามารถติดตามข้อมูลได้ที่นี่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ และกดปุ่มรูปกระดิ่งเพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ